CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอ อา วิธีการนะครับเราดูว่าถ้าใส่หุ้มเบาะของเราแล้วเนี่ยนะฮะ หลังจากที่รถอุบัติเหตุแล้วจะเป็นอย่างไร นะฮะเราเคยได้ยินด้วยเอ๊ะใส่หุ้มเบาะทำเป็นตัวสวมนะงาน จะมีปัญหากับ เบาะหรือไม่ อันนี้เราอีซูปี สองพันยี่สิบ นะครับใส่หุ้มเบาะอ่ะ เนี่ยผมให้ดูนะครับว่านี่ใส่หุ้มเบาะสีชาของเราไป นะครับใส่ปูพื้นด้วย นะครับแล้วก็รถคันนี้มีอุบัติเหตุมานะครับก็คือ airbag ทำงานแต่ทำงานแล้วเนี่ยฮะลูกค้ามาที่ร้านเราเนี่ยนะฮะ เอางานให้เราดูนะครับว่าเออ นี่ครับ airbag ก็คืออยู่ส่วนนี้นะฮะเวลาทำงานปุ๊บนะฮะ airbag ก็คือเป็นแก๊ประเบิดระเบิดปึ้งออกมาเพื่อว่าให้คนขับหรือผู้โดยสารที่อยู่ข้างในปลอดภัย นะครับคันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมของ CARBRIGHT PRODUCTS นะฮะแล้วก็ เข้ามานะครับลูกค้าเอารถเข้ามาเพื่อจะให้ ดูนะฮะว่าเออเนี่ย นะ ใส่ไปแล้วนะครับ airbag ทำงาน ขาดอย่างนี้ซ่อมได้ไหมนะครับอ่าอันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนทั้งชิ้นได้แต่ที่ผมจะมา พูดให้ฟังนะครับว่า คำถามคำถามที่ลูกค้าถาม airbag ทำงาน หรือไม่ที่เบาะ นะครับถ้า airbag ทำงานปุ๊บระเบิดออกมาตุ้มนะฮะ การทำงานยังปกติดีหรือไม่ อันนี้ปกติดีนะครับ เบาะนี้ตรงนี้ต้องขาดตรงนี้ก็ขาดตามออกมานะฮะอันนี้อันนี้ตัวใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ประกันเขาเคลมให้มาแต่ตัวนี้ตัวที่ขาด นะครับมันจะขาดออกมาตามรอยเย็บ โดยแรงระเบิดปึ้ง คนขับก็ปลอดภัย นะฮะฉะนั้น ถ้าเป็นงานของ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับสบายใจได้ว่า อ่าไม่มีปัญหาสิ่งใด นะครับนี่เลยฮะไม่มีปัญหาสิ่งใดนี่คืองานจริงรถจริงนะครับลูกค้าที่ใส่ไปจากประสบการณ์จริงคันนี้เป็นรถ ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่เข้ามาทางเราเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ซื้อหุ้มเบาะแล้วก็ติดตั้งเสร็จก็จบกันไปเรามีบริการหลังการขายนี่นะฮะเรามาสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ มีปัญหาสิ่งใดปรึกษาโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ CARBRIGHT PRODUCTS เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะเราผู้ดูแลรถให้กับท่านนะครับ นะในนาม CARBRIGHT PRODUCTS สวัสดีครับ